สะใจจัดครับตำนานแมนยูครับโพสต์แซวดักลาสลุยนะครับหลังเต้นยับแต่วิลล่าแพ้คาบ้านครับสวัสดีครับอยู่กับผมหนวดลูกหนังนะครับลีโอเฟอร์ดินานด์ครับตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับโพสต์แซวดักลาสลุยนะครับตัวรุกแอสตันวิลล่าหลังเต้นยับก่อนแพ้คาบ้านครับ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับควันหลงจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยบุกไปเอาชนะสิงห์พยองแอสตันวิลล่ามาได้2-1 ทั้งนี้ครับเกมดังกล่าวเนี่ยมีประเด็นต้องให้พูดถึงครับกับจังหวะที่ดักลาสลุยเนี่ยซัดให้แอสตันวิลล่าเนี่ยตีเสมอแมนยูเป็น 1-1 ก่อนที่ดักลาสลุยนะครับ จะเต้นสะใจสุดขีดหน้าประตูผีแดงนะครับแต่สุดท้ายครับกลายเป็นเขาที่โดนแซวยับนะครับพอแอสตันวิลล่าเนี่ยแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาบ้านนั่นเองครับล่าสุดลีโอเฟอร์ดินานด์นะครับตำนานกองหลังแมนยูนะครับโพสต์รูปตอน ดักลาสลุยเนี่ยกำลังสะใจพร้อมข้อความว่า นายโอเคไหม ทำเอาแฟนผีหากันยกใหญ่เลยครับแชร์ภาพดังกล่าวว่อนโลกโซเชียลเลยนะครับก็ ถ้าอยากแพ้ก็เต้นให้แมนยูนะครับนะสำหรับทีมต่อๆไปที่จะเจอกับแมนยูนะครับผมนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ